สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาสอนรับไอเทมถาวรกิจกรรม ROV ทั้งหมดนะครับ แล้วก็สกินฟรีนะครับผมประมาณ 3-4 สกินนี่เลยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูอาญาก่อนนะครับผมซึ่ง ขายอยู่ตอนนี้ 99 คูปองนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเงินหรือก็คือทองนั่นเองทองในเกมนะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้ 23,000นะครับผมซึ่งเอาไปทำ quest ได้ หรือใครที่ไม่ซื้อก็รับฟรีได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย ยินดีด้วยคุณได้ฮีโร่ใหม่อาญานะครับผมซึ่งจะเป็นไอดอลของใครหลาย ๆ คนครับ ซึ่งเป็นโรมมิ่งที่ดีเลย ทำถามว่าดียังไง มันสิงคือมันโกงตรงที่มันไม่ตายไงเราต้องฆ่าตัวที่สิงครับ พี่แนะนำให้สิงพวก tank พวก assassin นะครับ มันจะดีมากเลยนะครับ assassin มันเข้าไปฟันปุ๊บฟิงว่างฟิงว่างแล้วมันก็กด ulti เสกให้กลายเป็นแบบ เมล็ดพืชน่ะ พี่ก็ไม่รู้มันตัวอะไรนะเหมือนแบบเป็นลูกอ๊อดอะ <laughs> กระโดดแดงแดงแดง ulti อัน skin นั้นไอ skill ultimate นั่นนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้เลยสำหรับอาญานะ ก็สามารถจับจองได้นะครับ 23,088.88 บาทครับก็ประมาณนั้นแหละ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ กับการรับสกินถาวรครับขั้นแรกนี่เลยนะครับผมตรงนี้ด้วยนะครับกับแชมเปี้ยนชิพนะครับผม แล้วสำหรับ login ช่วงนี้นะครับก็สามารถ รับได้ด้วยนะครับกับทางด้านของพลังงานมังกรนะครับผมแล้วก็นี่เลยไอดอลตัวน้อยนะครับ นี่ก็กดรับนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ถึง 200 ดูนะครับ มันเป็นยังไงไม่สำหรับคนที่ไม่มีอาญาก็ทำ quest อาญาด้วยนะ ก็คือมันจะมีบททดสอบของฮีโร่อาญาด้วยนะครับ ก็ ทั้ง 4 บทนี้ก็คือจะเป็นบทปูเรื่องการอัพ patch ใหม่นะครับผมก็คือง่ายๆเลยก็คือ ความหมายก็คือเหมือนตอนทาชิอ่ะจำได้ไหมก็คือจะเป็นแบบพวกไอเทมต่างๆ ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็สามารถรับได้ไม่ว่าจะเป็น ฮีโร่เช่านะครับ ก็คือเอาไปทำ quest นะครับ บทที่1นะครับผมบทที่ 2 ก็เป็นท่าทางก็จะมีเนื้อเรื่องให้อ่านนะครับ ผมว่าเป็นอะไรเวลาการเปลี่ยนไปมังกรแห่งแสงอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นเนื้อเรื่องนะพี่ก็ไม่เล่านะเผื่อไปอ่านกันเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอีโมจิเช่าอีกแล้วขายได้ 30 เพชรนะครับเอ้ย30 ทองนะครับ แล้วก็ skin เช่าอีกแล้วนะครับผมนี่เลยบทที่4นะครับผมซึ่งมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อหินแห่งความมืดทำให้ Dark Slayer แปลงร่างนะครับผมนั่นแหละก็คือประมาณนั้นเลยนะครับผมก็คือเกี่ยวกับการอัปเดต patch ด้วยนะครับผมก็มาอ่านดูให้เป็นเนื้อเรื่องราวนะครับกับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ได้พวกไอเทมต่างๆไปเลยนะครับผม ก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังมีอีกเยอะ พี่ก็มัดรวมกันมาเลยทีเดียวอัดไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ส่วนวอลคาร์ดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม skin วอลคาร์ดนี่คือยากนะครับพี่ก็งงว่ามันทำไมใส่โค้ดไม่ได้นะ มัน bug ปะวะ ไปลุยกันเลยครับ มาสำหรับคนที่เล่น rank นะครับผมครบ10ตานะครับ ก็ มากกว่า diamond หรืออาโก LV นะครับ ก็จะสามารถรับไอรินะครับผมเป็น skin ใหม่ล่าสุดเลยครับฟรีๆเลยนะครับ ก็คือ skin นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูหาแป๊บหนึ่งนี่เอาอ๋อมันน่าจะเข้าไปอยู่ข้างในฮีโร่แล้วนะครับผมมันไม่ได้อยู่ในนี้นะ คือเรากดรับปุ๊บก็เข้าไปเลยนะ เดี๋ยวพี่เข้าไปให้ดูนะครับผมก็เป็นไอริก่อนเลยตัวแรกที่เราจะได้นะครับผม กับกิจกรรมสายฟรีนะครับ ก็คือการเล่น rank นั่นเองก็จะเป็น skin นี้เลยนี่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 แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกดเปลี่ยนนี่เลยนะครับ ผมเป็น skin นี้เลย skin ใหม่ล่าสุดนะครับ หัวสีฟ้านั่นเอง แอมมารี่แอมมารี่ไอริบ้าอะไรขอโทษทีครับผมก็คือมันชื่อแอมมารี่ไอริไอริ มันเหมือนกันเป็น assassin เหมือนกันขอโทษด้วยครับผมมันชื่ออเมรี่นะครับผมดึกแล้วก็สับสนอย่างนี้แหละ มาต่อไปเราไปรับ skin ฟรีอีกสำหรับคนที่เล่นโหมดแชมเปี้ยนชิพนะครับ ครบ 3 ตาหรือเก็บทางด้านของโทเค็นครบ 40 นะครับ ก็สามารถแลกทางด้านของตาอัญเชิญ skin ได้ถูกต้องนะครับผมก็เชิญ skin นั่นแหละ เดี๋ยวเปิดกันมี skin อะไรบ้างครับ พี่ขอแนะนำสำหรับคนที่ไม่มีโอเมนให้เอาโอเมนก่อนครับโอเมน rare นะครับผม rare คือมันไม่มีขายและมันไม่มีแจกนะครับ ส่วนที่เหลือมันแจกหมดไม่ว่าจะเป็นเอเลนดอร์เทนหรือคิกซี่นี่คือแจกนะครับ พี่มีแล้ว ก็เลยต้องเอากรอบรูปโปรไฟล์ไปแทนนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่มีก็ให้เอาโอเมนนะ ขอแนะนำนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แจกนะ มันต้องแข่งแชมเปี้ยนชิพถึงจะได้โอเมนนะครับ ปีนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย และอีกอย่างหนึ่ง เลือกรถรับ skin ฟรีครับ ซึ่งอันนี้เป็น skin ระดับ Legend เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็คือสำหรับ skin Legend คืออะไรครับผมก็เป็นระดับที่สูงกว่า Heroic นะครับผมก็คือ ดีมีเอฟเฟกต์นะครับผมก็นี่เลยก็สำหรับคนที่ใส่พี่ก็ดีครับ พี่ก็ใส่แต่พี่มีแค่ 2-3 ID พี่ก็ใส่กลับได้เป็นบางคนนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็คือใส่มาใส่กลับไม่โกงเนาะก็ช่วยกันซึ่งกันและกันเนาะดีลกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็เหลืออีก170ครับอยู่ไปเลย1เดือนนะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันใส่นะครับ ผมก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดให้ดูนะครับ โค้ดของพี่ก็ประมาณนี้นะ พี่จะทิ้งโค้ดไว้นะครับ ใส่มาใส่กลับไม่โกงนะครับ เอาโค้ดตัวนี้ไปใส่เลยนะ เอาไปใส่ปุ๊บก็จะได้นะครับ ผมก็ช่วยกันนะ เราก็จะได้ค่าการลดคูปองด้วยกดลดคูปองด้วยตัวเองก่อนนะครับ ค่อยส่งให้เพื่อนนะมันจะเยอะนะครับ พี่ก็ส่งให้ได้ประมาณวันละ 6-7 คนนะครับ ผมก็ต้องขอโทษด้วย เพราะมันต้องเล่น1ตาแล้วก็ login นะครับผมมันก็สังหารศัตรู1ครั้งก็คือ เล่นเสร็จก็ต้องออกจากเกมแล้วเข้ามาใหม่เพื่อทำให้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไม่ทุกคนก็ต้องขอโทษด้วย แต่ก็ใส่ไว้บอกว่าผมใส่แล้วครับ พี่ก็วางโค้ดไว้หรือจะช่วยคุยกันก็ได้นะครับ ผมก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมนี่ได้รับไอเทมฟรีๆไปเลยนะครับ ผมรายชื่อทั้งหมดนี้ก็ขอขอบคุณครับ12 นี่มาจากไหนนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะก็อย่าลืมใส่กันสำหรับคนที่เลือกโจ๊กเกอร์พี่ก็ดีนะครับ เป็น carry ที่ solo queue นะครับผม งงไหม solo queue ก็คือไปฆ่าคนเดียวได้อะ1-1นี่สู้มันไม่ได้อะมัน เอาระเบิดยัดยิงบั้งไฟใส่หน้าเรียบร้อย ต่อไปเรามาดูนี่ก็คือการ login ครับจะได้ทางด้านของพลังงานไฟฟ้า ซึ่งพลังงานไฟฟ้าตัวนี้พี่เล่นมาเป็น 7-8 วันแล้วพี่รู้สึกเบื่อมากเลยนะครับผมมันไม่ได้สักทีวอลขาดเดี๋ยวได้เดี๋ยวจะลงคลิปไปดูนะครับ ซึ่ง เราจะต้องทำให้มังกรของเราเป็นธาตุแสงทั้งหมดนะครับผมซึ่งมันก็คือ Episode Dragon นั่นแหละแต่มันเป็นตัวน้อย ซึ่งพี่เปลี่ยนแล้วแม่งเป็นสายฟ้าสายฟ้ามันโคตรน่าเบื่อเลยก็คือแบบอะไรวะกดไป10กว่ารอบมันไม่เคยแปลงร่างเลยนะครับผมและสำหรับคนที่อยากได้นะครับผมก็คือพี่ไม่รู้ว่าตอนนี้โค้ดมัน bug หรือเปล่าใส่แล้วมันไม่ค่อยได้ว่างงงงงมาก งงไหมงงไหมงงพี่ก็งงนะครับผมมันทำไมไม่ได้นะครับผมก็เอาโค้ดพี่ไปใส่แหละ ได้185นะครับผมบวกด้วยนะก็ซื้อได้เยอะเลยเดี๋ยวจะ ปลุกพลัง ทางหน้าของมังกรแห่งแสงนะครับการคืนชีพนะครับเนี่ยได้ธาตุลมเห็นไหมถ้าเป็นแสงคือทุกอย่างจบได้วอลขาดเรียบร้อยเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับเหมือนเดิมเป็นธาตุเดิมแบบโคตรเซ็ง ดูดิไข่มังกรพัฒนาคือพัฒนามา 300-400 ไม่เคยเป็น พลังแห่งแสงสักทีตัววิญญาณนะครับผมก็พี่ก็งงเหมือนกันเดี๋ยวเรามาแก้ไขตรงนี้นะคือมันบั๊กอยู่นะก็ต้อง รอดูกันนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็เมื่อเราได้ทั้งหมดเนี่ย6ชิ้นเนี่ยเป็นแสงปุ๊บอะครับผมเราก็จะได้รับ skin วอลขาดเลยนะครับผมก็ย้ำนะ ได้วอลขาดเลยแล้วตอนนี้คือพี่ใส่โค้ดใครไม่ได้เลยใส่โค้ดเข้าไปปุ๊บมันบอกว่าจำกัดจำกัดพี่ก็งงนะครับว่ามันต้องทำยังไงวะ ก็ท้อแล้วนะก็แบบเมื่อไหร่จะได้วอลขาดวะอยากขี่ม้าราชาปีศาจอะไรประมาณนี้ครับก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยเพราะว่าเราก็รอวอลขาดเหมือนกันนะครับทุกคนพี่เข้าใจว่าอยากได้วอลขาดนะครับผมเพราะวอลขาด skin สวยเป็น skin นี้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่เปลี่ยนให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับผมราชาปีศาจของเราสายฟรีนี่เลยเป็นระดับ น่าจะเป็น epic นะธรรมดานะดี heroic อะไร นี่โคตรเท่เป็นเหมือนแบบเจ้าชายสเปนนะครับผมก็ประมาณนี้เลยกับวอลขาดนะซึ่ง อัพเท่าไหร่ก็ไม่เปลี่ยนเป็นพลังงานแห่งแสงนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดมันได้เดี๋ยวพี่จะลงคลิปให้ดูนะครับผมก็ประมาณนี้เลย ก็นะตอนนี้ก็เล่นโหมดแชมเปี้ยนชิพนะครับมาอีกทีวันที่4นะครับก็เอามาแลก skin ถาวรแล้วก็รับแล้วก็ อัพไปเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งครับมันได้ skin ฟรีจุดหนึ่งนะครับผมมาบางคนไม่รู้นะครับชมการแข่งถ่ายทอดสดนะครับผมวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีการถ่ายทอดสดนะครับก็คือตัวนี้เลยซึ่ง อะไร ซึ่งเรานะครับผมก็จะต้องดูและคะแนนครบ 2,500 นะครับเราก็จะได้ตามเชิญ skin ระดับ น่าจะเป็น heroic นะครับผมพวกกาลีพวกแพนด้าพวกที่เป็นระดับ epic ครับที่เขาแจกนะครับก็เป็นการเชิญ skin ที่ดีเลย 2,500 คะแนนก็ดูครับตอบคำถามแล้วก็ดูนะครับปั๊มไปเรื่อยๆแบบนี้ก็กดโอเคเจอคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจกับพี่ด้วยเจอคลิปต่อไปครับผม